สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนา สูตรนะคะ สูตรหลักนะคะ สูตรหลักที่แอดใช้เนาะ สูตรหลักที่แอดใช้นะคะ เดี๋ยวสถิติเด่นบนสูตรนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะทำให้ดูนะคะ สถิติบนสูตรนี้แอดรู้สึกว่ามันเข้าดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่รอตัวเด่นบนนะคะ นี่เป็นสถิติสูตร เดี๋ยวจะทำให้นะคะ เดี๋ยวรอในชุดสรุปเด้อแอดจะทำสถิติให้ดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเข้าแล้วสี่งวดติดเลยนะคะ สี่งวดติดเดี๋ยวจะลองทำย้อนหลังให้ดูต่อไปอีกนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่แอดเอามาประกบนะคะ เอามาประกบตัวเจ็ดแปดเก้านะคะ ไอตัวสูตรเด่นบนเนี่ยค่ะ เอาก่อนที่จะไปรับชมความหมานความเฮงความปังนะคะ เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ แอดขออวยพรอวยชัยให้ทุกท่านหมานเฮงปังกันเด้อทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดตัวนี้เป็นสูตรหลักของแอดนะคะ เป็นสูตรหลักเป็นสูตรของแอดใช้นะคะ ทุกคน แล้วก็เป็นสูตรตารางค่ะ สูตรตารางนะคะ เข้าบนล่างเลยนะคะ ใครจะไปสูตรไหน หรือบางท่านนะคะ บางท่านชอบจับตารางนะคะ ชอบจับตารางมาหาจับเอาในสูตรนี้ได้เลยนะคะ นานๆทีหลุดค่ะ สูตรนี้นานๆทีหลุดนะคะ อย่างเช่นถ้าออกพิสดารเหมือนศูนย์ศูนย์อย่างนั้นนะก็ก็ก็หลุดค่ะ <laughs> ก็หลุดค่ะ แต่ว่าสูตรนี้เจาะเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เจาะเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องก็มาหลุดงวดศูนย์ศูนย์เนาะ หลุดงวดศูนย์ศูนย์นะคะก่อนที่จะไปรับความไปรับชมไปรับชมนะคะ ความหมานความเฮงความปังนะคะ ของวันที่ สิบเอ็ด วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด นะคะ แอดขอสรุปของวันที่ เก้า ให้ก่อนนะคะ วันพุธที่ เก้า เนาะก็เข้าไปที่ แปดสี่ ตรงๆเลยนะคะ แปดสี่ ตรงๆนี่ถ้าตามสูตรนะคะ ถ้าไม่กลับหัวนะคะ เด่นบนเราเข้าอีกแล้วนะคะ เด่นบนเข้าห้าเลยนะคะ นี่เข้าห้าเนาะหลักร้อยเข้าไปที่สี่นะคะ หลักร้อยเข้าไปที่สี่นี่ค่ะ สี่ห้าเลยนะคะ เด่นบนสายวิ่งสายลูดนะคะดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยเข้าสี่งวดติดแล้วนะคะ สี่งวดติดแล้วเออลดว่าวิลิสมาลาสแมนแตนนะคะทุกคน หรือใครจะเอาตัวนี้ไปรูดก็ได้นะคะ ก็ลองดูค่ะ เพราะว่ามันเข้าสี่งวดติดแล้ว เดี๋ยวชุดสรุปแอดทำสถิติให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นตารางนะคะนี่อ่ะเรามาดูผลหวยกันก่อนเนาะหกหกแปดนะคะหกหกแปดสี่สามห้านะคะหกหกแปดสี่สามห้าแอดเจาะเข้าแปดสี่ไปค่ะ เจาะเข้าแปดสี่นะคะแปดสี่เลยนะคะ ตารางเข้าแปดสี่เข้าห้านะคะ แต่เราไม่มีสามนะคะ เข้าหกนะคะ เข้าหกเนาะ เข้าหกไปนะคะ แต่เสียดายเราไม่มีสามนะคะ ไม่มีสามแอดก็จับได้เนี่ยทุกคนสังเกตเห็นไหมสี่แปดนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะ ว่าเป็นตัวที่แอดจับได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ที่มันออกนะคะ หลายๆครั้งนะคะ หลายๆครั้งนี่เป็นตัวที่จับได้อย่างเงี้ยที่มันออกนะคะ บางท่านก็ไม่รู้จะเนี่ยก็จับเอาอย่างนี้ก็ได้นะคะห้าหกห้าเก้าแปดหกแปดเก้านะคะหรือจะเอาตัวหน้าเจ็ดห้าสี่ห้านะคะเจ็ดแปดสี่แปดเอาแค่นี้ก็ได้นะคะเอาตัวที่แอดจับให้นะคะอันนี้คือตัวที่จับในตารางนะคะแล้วเราก็มาคัดออกมาแต่อันนี้คือตัวเจาะของสูตรนะคะแอดจะเอาเจ็ดแปดเก้านะคะประกบกับสูตรนี้ทันทีนะคะสูตรเด่นบนนะคะนี่สูตรเด่นบนนะคะประกบสูตรนี้ทันทีเลยค่ะแอดก็แยกตัวเด่นมาให้นะคะตัวนี้จะเป็นสูตรประกบของแอดทันทีทุกคนก็จะเห็นว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้วนะคะเข้ามาหลายงวดแต่ว่าจะหลุดงวดศูนย์ศูนย์นะคะ งวดศูนย์ศูนย์แต่ว่าเด่นบนมันก็เข้าได้ล่ะ เสียดายที่ตัวประกบแอดเจ็ดแปดเก้าเนี่ยค่ะแอดเอาเจ็ดแปดเก้ายึดหลักใช่ไหมเห็นไหมเด่นบนนี่ก็เข้านี่เห็นไหมมันก็เข้าศูนย์นะคะเหมือนงวดนี้นะคะนี่มีแล้วแต่ว่ามันก็ได้เบิ้ลได้ล่ะค่ะก็จับได้เบิ้ลนี่เห็นบอเก่าๆนี่เนาะ เออแต่ว่ามันมาศูนย์ศูนย์นะคะมีทุกตัวยกเว้นตัวออกนะคะ เอาเรามาดูกันนะคะงวดนี้แอดจะได้ตัวไหนแต่เด่นบนนี่น่าสนใจค่ะเด่นบนสูตรนี้นะคะ เด่นบนสูตรนี้เนาะน่าสนใจอยู่ค่ะเดี๋ยวทำสถิติให้ดูนะคะอันนี้เป็นสูตรหลักนะคะเป็นสูตรที่แอดใช้เลยนะคะเป็นบนล่างค่ะที่แรกจะให้แต่บนนั่นแหละค่ะแต่ว่าตัวเจาะตัวเจาะสูตรเนี่ยมันชอบลงล่างค่ะพอเอามาประกบกันปุ๊บแล้วมันจะลงล่างนะคะแต่ว่าตัวเด่นบนมันก็เข้าอยู่ค่ะ แอดก็เลยแยกตัวเด่นบนให้นะคะไม่งงเนาะ หรือว่าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับให้นะคะก็จับเอาในตารางได้เลยนะคะโอ้ยใครจับเก่งก็จับในตารางโดดเลี้ยวสิไปหาอย่างใส่ นี่ในตารางเนาะ เอามันก็เข้าบ่อยอยู่ด้วยค่ะ จับเอา จับเอาแต่ว่าแอดจับให้กับปังอยู่ด้วยล่ะค่ะเอาเรามาดูกันนะคะงวดวันศุกร์นะคะวันศุกร์กันเบิ้ลกันหามเลยนะคะทุกคน กันเบิ้ลกันหามเลยนะคะทุกคนสูตรหลักนะคะสูตรหลักเป็นสูตรที่แอดใช้บนล่างนะคะถ้าไม่มีใครนี่ก็ติดเลขวันที่ไว้หน่อยนะคะเลขวันที่สวยๆหนึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะ เอาเด่นเจ็ดแปดเก้านะคะสูตรชนกันนะคะไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะเด่นเจ็ดแปดเก้าไหลขึ้นเด่นนะคะแอดแจ้งเลยนะคะไหลขึ้นเด่นนะคะโอ้ยเจอพวกเจ้าสิไปเลือกเอาหยางยังว่าเจ็ดแปดเก้ายังว่าเจ็ดแปดเก้าเอาในสามคู่นี่สายรูดนะคะก็คัดเอาที่ละสิไปเจ็ดไปแปดไปเก้าก็คัดเอาในสามตัวนี่แอดก็ย่อมาให้แล้วค่ะ ได้เงินเท่านั้นตัวเนาะเจ็ดแปดเก้าไหลขึ้นเด่นเลยนะคะไหลขึ้นเด่นเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดหกนะคะแปดแปด แปดหก แปดเก้านะคะเก้าเก้า หก เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะทุกคนทุกคนจะเห็นนะคะว่าแอดจับเบิ้ลได้นะคะแอดจับเบิ้ลได้สามคู่สี่คู่เลยนะคะ โอกาสมาเบิ้ลมาหามสูงเลยนะคะนี่จับได้เห็นไหมนี่เจ็ดเจ็ด แปดแปด เก้าเก้าจับได้ตัวมันเลยนะคะแอดก็กลับหัวหกหกให้ทันทีนะคะซึ่งมันไม่ได้กลับหกเก้าค่ะเพราะว่าในสูตรมันกลับในตัวของมันแล้วนะคะแอดก็เลยไม่ได้กลับหกเก้านะคะ แต่อันนี้รู้สึกชอบส่วนตัวนะคะก็เลยเอาเลขธูปนี้มาคัดแยกออกเม็ดเดียวนะคะชอบกระจัดด้วยนะคะ นี่ตามนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมแอดจับเบิ้ลได้เจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าจับเบิ้ลได้สามคู่เลยนะคะแอดให้หกหกไปด้วยก็เป็นสี่คู่เลยนะคะนี่กันเบิ้ลกันหามทันทีเลยนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่ามันจะมาเบิ้ลหามไหมนะคะแอดก็จับได้แบบนี้เนาะ นี่นะคะ บนล่างนะคะ ไหลขึ้นเด่นเลขวันที่ก็นี้ด้วยเอาแล้วสูตรนี้นะคะ สูตรเด่นบนของแอดนะคะ ตัวที่แอดเอามาประกบก็ได้เจ็ดแปดเก้าซึ่งชนกันนะคะ โอกาสหลุดยากค่ะชนกันแล้วนะคะ ทุกคนเจ็ดแปดเก้ามาแน่นอนนะคะเจ็ดแปดเก้ามาแน่นอนใครจะตัดออกให้มันเหลือสองตัวนะคะเอาตัดเอาค่ะเจ็ดแปดเก้านี่มาแน่นอนค่ะยังไงวันศุกร์ต้องมีเจ็ดมีแปดมีเก้า แน่นอนค่ะเขาค่ะ แต่ว่าในเมื่อสูตรนี้มันก็เจ็ดแปดเก้าตัวนี้มันก็เจ็ดแปดเก้านะคะไม่รู้ว่าจะมีสูตรไหนหลุดไหมคะสูตร โอ้ยบหลุดดอกเจ็ดแปดเก้าแอดเขาละละ เลขไหลนะคะเลขไหลต้องทำงานต่อนะคะก็ตามนี้นะคะแอดก็เอาสองสูตรนี้ประกบกันนะคะนี่ ประกบกันนะคะแล้วก็กลับหัวเอานะคะเจ็ดเก้าหกสองแปดศูนย์หนึ่งนะคะในตารางให้เจ็ดเก้าแปดสองเจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดหกเจ็ดหกเก้าแปดหกเก้านะคะหนึ่งศูนย์เก้าแปดเก้าศูนย์แปดเก้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้าเก้านะคะอันนี้คือตัวที่แอดจับได้นะคะอันนี้คือเลข ธูปเก่านะคะธูปเก่าที่เราจุดกันเนาะหกเก้าศูนย์ซึ่งงวดก่อนนี้ไม่มีเลยนะคะมันไปออกข้างหน้าหมดนะคะหกเก้าศูนย์แอดก็แปลงเป็นหกเก้าหนึ่ง หกเก้าเจ็ดมันมีแล้วนะคะก็เลยไม่ได้แปลงนะคะเด่นบนงวดนี้แอดได้เจ็ดแปดเก้าค่ะนี่เด่นบนแอดได้เจ็ดแปดเก้าใครจะไปเจ็ดแปดใครจะไปแปดเก้าใครจะไปเจ็ดเก้าก็เลือกเอาค่ะในสามตัวนี้ก็ได้เงินแล้วค่ะทุกคนสายรูดนะคะพวกเจ้าสิไปหาเอาอย่าง ไอเลขไหลเรานะคะเลขไหลเราทุกคนเลขไหลเรายี่สิบ ดูถูกเลขไหลบ่ได้เด้อค่ะเลขไหลเรานะคะเลขไหลเราเนาะสำหรับเลขไหลเราเนาะ ยี่สิบยี่สิบเท่าไหร่งวดนะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดงวดนะคะหลุดไปสองงวดนะคะตอนนี้นะคะ ตอนนี้หลุดไปสองงวดนะคะอันนี้เป็นงวดที่สองนะคะ หลุดไปสองงวดนะคะ นี่ ยี่สิบเอ็ดงวดนะคะหลุดแค่สองงวดเองค่ะนี่ยี่สิบเอ็ดงวดนะคะหลุดแค่สองงวดเองนะคะตัวนี้เป็นงวดที่สองนะคะงวดที่มันหลุดงวดแรกก็คือ อยู่ในอีกเล่มหนึ่งค่ะงวดที่หลุดงวดแรกนะคะเลขไหลของเราค่ะใครที่มีตัวเจ๋งๆหรือว่าอยากรูดนะคะก็เอาตัวเลขไหลก็ตัดเอานะคะทุกคน เอ๊ะแต่ว่าสูตรนี้แอดยังจะใช้แม่นงวดก่อนนี่มันหลุดนะคะเอาบนสูตรเดียวก็พอค่ะเด่นนะคะ นี่นะคะนี่เห็นไหมมันหลุดตั้งแต่งวดวันที่สองนะคะหลุดตั้งแต่งวดวันที่สองแล้วก็เพิ่งจะมาหลุดอีกนะคะแล้วก็เดินยาวมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้างวดนะคะสิบห้างวดแล้วก็เพิ่งมาหลุดงวดนี้นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด งวดหลุดแค่สองงวดนะคะ ยี่สิบเอ็ด งวดหลุดแค่สองงวดเข้าไปสิบเก้างวดนะคะ เข้าไปสิบเก้างวดแล้วนะคะแอดก็ยังเห็นมันยังเดินดีอยู่นะคะแต่ว่าเจ็ดมันไม่ทำงานนะคะเจ็ดมันไม่ทำงานทำไมแอดไม่เปลี่ยนตัวอื่นแอดยังไม่เปลี่ยนค่ะยังไม่เปลี่ยนรอดูค่ะรอดูว่ามันจะเป็นตัวไหนทำงานนะคะ ตัวไหนทำงานมันเป็นช่วงจังหวะของมันค่ะทุกคนแต่ว่า เอารอดูมันจะประกบกันไหมนะคะนี่ค่ะแอดจับได้อย่างนี้นะคะสูตรหลักสูตรที่แอดใช้สูตรที่แอดไปก็ตามนี้เลยค่ะในตารางนะคะใครชอบยังไงก็จัดนะคะซึ่งตารางก็เข้าเกือบทุกงวดนะคะ เข้าเกือบทุกงวดสามตัวก็จับได้บ่อยนะคะสูตรนี้ เข้าไปเนาะเอาก็ขอให้เข้าสามตัวขอให้เด่นบนเข้าอีกนะคะเจ็ด แปด เก้าค่ะเด่นบนสูตรของแอดนะคะเข้ามาสี่งวดแล้วนะคะทุกคนเข้ามาสี่งวดแล้วนะคะสูตรนี้สำหรับเด่นบนเนาะเดี๋ยวทำสถิติให้ดูนะคะทำสถิติเด่นบนให้ดูสูตรนี้นะคะอีกสูตรหนึ่งแอดว่าไม่เอาดีกว่านะคะเพราะว่ามันเยอะเกินนะคะอีกสูตรหนึ่งที่แอดเอามาประกบอะค่ะแอดว่าบ่เอาดอกเอาแค่สูตรนี้แล้วเอาตัวเด่นให้ทุกคนไปหาจับเอาเองค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะสำหรับสูตรหลักของเรานะคะกันเบิ้ลกันหามเลยนะคะเจ็ด แปด เก้าขึ้นเด่นค่ะโอ้แอดก็มั่นใจแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ